โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้ยตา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 ยเอา
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。てててれてれてれててれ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 ててれてれてパンパン。
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ELI BLACKZEBUB วันนี้ก็จะพาไปทำภารกิจ พาธนยศไปเล่นน้ำนะครับอ่ะพาธนยศไปเล่นน้ำมันคืออะไร ก็เนื่องจากว่าเกมซากุระมันอัปเดตสวนน้ำมาใหม่นะครับ แล้วผมแบบเห่อมากเห่อแล้วอยากพาไปดูมากๆ ก็เลย จะทำภารกิจพาธนยศไปเล่นน้ำนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก็มาขอแนะนำตัวน้องผู้หญิงคนนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออโนไทยอรัญรัตนากุล ชื่อเล่นชื่อน้องโอโซนนะคะ เสียงคนพากย์มันก็ออกจะแปลกๆหน่อย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ละค่ะ นี่ก็คือเพื่อนของดิฉันเองนะคะ สวัสดีเด็กๆ คือนายเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเหรอ เอาว่าแต่นายไปฟิตหุ่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ๋อ ฉันก็ฟิตหุ่นตอนปิดเทอมยังไงล่ะ ก่อนเตรียมเรียนรดออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้เรียนมันเป็นยุคโควิดพอดี
เอาเหรอ โอเค งั้นเอ่อ come with me นะ ฉันจะพาไปหาธนยศอยู่ห้องสี่ทับ เอ
อ๋อ ห้องเดียวกับเรานี่เอง ธนยศที่เป็นหัวหน้าห้องสินะ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย
เอ้า ก็เขาเปิดกล้องอยู่ทุกครั้ง ทำไมนายไม่เคยเห็นเขาเลยอ่ะ
อ๋อ ลืมไป ใช้ Google Meeting แล้วเวลาเข้าไม่ตรงกันก็เลยไม่เคยเห็นหน้า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันน่ะเคยเห็นหน้าธนยศอยู่นะ ก็พอจะจำเขาได้อยู่ ว่าแต่เขาอยู่ไหนนะ
อ่ะ ขี้เกียจละ
มานี่ เอ่อ ฉันขอโทษนะ ขอจับมือหน่อย
อุ๊ย เขินจัง
ไม่ต้องมาเขินเลย มันไม่ใช่เรื่องจริง เธอมีเสน่ห์มากมาย เธอน่ารักเหมือนควาย มองไกลๆเหมือนกระทิง
โอ๊ย ตาย ธนยศอยู่ไหน เอ้า หายแล้ว
นี่ก็มาถึงห้องสี่ทับ เอ แล้วนะ ห้องเรียนของเรา
เอ้า แล้วทำไมเราไม่เห็นธนยศเลยล่ะ
ธนยศอาจจะไปขี้อยู่ก็ได้ ว่าแต่เขาไปไหนวะ มองไม่เห็น โอ๊ย ตาย
ทำไมการพากย์เสียงผู้หญิงมันมันเป็นแบบนี้ มันต้องไม่ใช่แบบนี้เดี๋ยววะ เฮ้ย มันต้องน่ารักน่ารักดิ เอ้า เอ้า นี่ไงธนยศ หือ นักเรียนสอนนักเรียนสุดยอดเลย โอ้โห เขียนภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย เอาละครับ นักเรียนห้องสี่ทับสี่ทุกคนฟังทางนี้นะครับ เอาไอ้ห่า หลับกันหมดเลย บางคนเล่นโทรศัพท์ไม่จดเล็กชงเลคเชอร์กัน โอ้โห มีจดอยู่คนเดียว
สุดยอดเลย สวัสดี นายคือธนยศอุดมใช่ไหม อยู่ห้องสี่ทับ เอ หรือเปล่า
เอาใช่ว่าแต่เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันอโนไทยอรัญรัตนากุลไง อยู่ห้องสี่ทับ เอ เหมือนกัน
เอาว่าแต่อโนไทยเองเหรอเนี่ย ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย เธอไปอยู่ไหนมา
เอ้าไอ้ห่า ก็วันนี้มันเปิดเรียนวันแรก แถมฉันไม่เคยเปิดกล้องเวลาเรียนออนไลน์เลยด้วย ตลอดเทอมม สี่ มาแล้วก็เรียน
ทุยเลยโอ้ยเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็เรียนออนไลน์มาตลอดเราจะไปเคยเห็นหน้ากันได้ยังไงเนาะ
เอ้าแล้วเธอเคยเห็นหน้าฉันได้ไง
ก็นายเปิดกล้องตลอดเวลาทำไมฉันจะไม่เคยเห็นหน้านายอืมเดี๋ยวฉันจะพานายไปดูอะไรสักอย่าง
I can show you the world ทำไมเสียงเปลี่ยนไปวะ เอ้านั่นเธอกำลังจะอัญเชิญปีศาจหรือไงนะอโนไทยอรัญรัตนากุลคุง
อ๋อเปล่าน่ะฉันจะอัญเชิญเป็ดมา มานี่มา
ทุกคนโอ้ยโอ้ยขี่ได้ทุกคนไหมเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเปลี่ยนดีกว่าเว้ยเฮ้ย อัครเดชมันขี่เป็ดไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนอ่ะมันต้องเปลี่ยน
นี่มาขี่ลิมูซีนขนาดจิ๋วกัน ฉันไปเช่ามาในราคาสองร้อยบาท รถคันนี้เคยชนคนตายมาแล้ว
โอ้ยแล้วเธอรู้ได้ยังไงเนี่ย
อ้าว อ๋อเจ้าของร้านเขาบอกนะว่าไม่มีคนมาเช่ารถคันนี้ เพราะว่ามันไปชนคนตายมา
แล้วใครมันจะไปเช่าล่ะเธอจะบ้าหรือเปล่าโนไทยอรัญรัตนกุลอ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถตีลังกาโอ้โหขับเสี่ยงเกินไปอืม ผมก็ยิ่งไม่ใช่มือโปรขับรถด้วยอะ โอ้นี่เธอจะพาไปไหนน่ะ
อ๋อจะพาไปดูสวนน้ำยังไงล่ะ สวนน้ำอโนไทยไม่พลาดอยู่แล้ว อุ้ย
มันขึ้นทางนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเออขึ้นไปทางเดียวกับปราสาทนี่แหละโอ้ยเฮ้ยไอ้ห่ารถไฟไหม้ ตายตายตายสบถคำหยาบเต็มเลยเด็กดูเยอะ
นี่ธนยศนายพูดคำหยาบอีกแล้วนะ
ก็พูดตามเธอนั่นแหละ ฉันเป็นคนที่ไม่เคยพูดคำหยาบมาก่อนแล้วแล้วฉันก็รับไม่ได้ด้วยกับคำหยาบฉันก็เลยจะประชดเธอ
โอ้โหยชิบหายไวายวอดมากทุกคน
เฮ้ยไป
ไปไปสวนน้ำกันทุกคน บายูบายูสกีบายู
ร้องเพลงอัญเชิญปีศาจแล้ว
เอ้าว่าแต่สวนน้ำมันไปทางไหนฉันจำไม่ได้ เอ่อเด็กๆนายจำได้หรือเปล่า
เออฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันมันไปทางไหนอ่ะ
เอ้าตายแล้ว
ทุกคนอุ้ยมันไปทางไหนวะเนี่ยรถไม่ถึกอืดทนว้ายรถระเบิดเอ้ย พลังบาคุโกมาแล้วทุกคนเออ
เอาล่ะทุกคนได้เวลาที่เราจะต้องมาแปลงร่างกันโอเคธนยศ
ฉันขออนุญาตเว้ยนี่เธอเอาชุดอะไรมาใส่ให้ฉันเนี่ย
ก็ชุดว่ายน้ำไงไม่เคยใส่เหรอคะฮัลโหล
ฮัลโหลเฮ้ยทำไมอันนี้ ทำไมในคลิปนี้อโนไทยนี่ใส่ไม่ดีเลยวะ <laughs> โอ้โหยล่องกระดานใหญ่มากขาฉันมันจะหล่นลงมาอยู่ข้างล่างไหมเนี่ยอโนไทยอรัญรัตนากุลช่วยด้วย
อ่ะฉันก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้เหมือนกันแหละเราต้องรีบๆเดินเอาโอเคโอเคเราลงมาเล่นน้ำกันแล้วนายเห็นอะไรข้างล่างไหมธนยศนี่
เดี๋ยวฉันจะสาธิตอะไรให้ดูมา
อัครเดชนายต้องเป็นพยานให้กับฉัน
ลงไปใช้วัน for all ลงอุ้ยธนยศ <laughs> หลุดออกจากคอแล้วเมื่อกี้อุ้ยเว้าว คือแบบ เออเพื่อนหลุดออกจากคออ่ะ
นี่เด็กๆนายเห็นธนยศไหมธนยศอยู่ไหน
ฉันไม่เห็นเหมือนกันธนยศหายไปแล้วหลุดออกจากคอตะกี้เลยอุ้ยอุ้ยเอา ก็ลงตามดากกันมาอยู่นี่หว่าคือสไลด์ตามกันลงมา <laughs> ผมก็นึกว่าแบบหลุดแล้วอยู่ข้างบนแล้วมันก็ต้องตีลังกาลงมาข้างล่างอีกโอ้ย หนักหนาสาหัสมาก เอาล่ะทุกคนเราจะขึ้นไปเล่นต่อกัน นี่เราโดดเรียนมาเพื่อทำสิ่งนี้เนี่ยนะอัครเดช นายว่าไงฉันก็ว่ามันแปลกๆไปหน่อยอะเอาเอาตาย ตายแล้วทุกคนเพื่อนขึ้นไม่ได้เอาเอาไงดีเอาได้ไงเรือเรือไวกิ้งเราจะพาทุกคนไปเล่นเรือไวกิ้งกันเฮ้ยไปกันเถอะโอเคธนยศฉันขอบังคับให้นายอุ้ยเอ้าตายแล้วกดผิดกลายเป็นฉาก love scene เฉย
เอานั่นไงเรือไวกิ้งมาแล้วเราไปขึ้นเรือไวกิ้งกันทุกคนเอ้าว่าแต่เด็กๆหายไปไหนแล้วเนี่ยหายไปเลยไม่เคยหวนคืนมา
ไม่เป็นไรธนยศฉันบังคับให้นายมานายก็ต้องมามานี่โอ้ยเอาอ้าเรือไวกิ้งหายโอ้ยสู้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 โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้ยตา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 ยเอา มันเกิด มันเกิดได้สองคนน่ะโอ้ย เออ ใครชิปอีดาอุลลากาคือแบบ <laughs> ถึงเรือมันจะผีไปหน่อยแต่ก็แบบ มันก็ได้เห็น moment น่ารักน่ารักแล้วเออ เดกูโอ้ยไม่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 ใช่เดกูเอาเดกูมาจากไหน <laughs> โอ้ย อัครเดชนี่คือกลายเป็นกขอคอไปเป็นที่เรียบร้อยอ้าว นี่ฉันดำน้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอาประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์โอเบบีช่วยด้วย ตกน้ำเฉยเลยเอา ทำไมทุกคน ทำไมทุกคนทิ้งฉันแบบนี้ฉันต้องดึงดึงดึงอยู่เนี่ย เมืองบาดาลโอ้ยตายกระเพาะลำไส้ไปหมดแล้ว โอ้โอ้ย ควรจบภารกิจหรือว่าไปต่อควรไปต่อหรือว่าจบภารกิจแล้วพอแค่นี้เอาเรือไวกิ้งไม่รอเลย
นี่ฉันได้ของเล่นใหม่แล้วล่ะเราไปเล่นกันเถอะ
เอาเดี๋ยว <laughs> เห็นอะไรไหมเมื่อกี้นี้ ทุกคนเห็นอะไรไหม ธนยศตกเรือเอา อ้าไม่นะแย่แล้วธนยศอยู่ตรงนั้นนะแล้วแล้วเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงฉันยังไม่รู้เลยซากเขาติดอยู่กับเรือหรือเปล่าอุ้ย นี่ฉันว่าเราต้องควรกลับไปกลับไปช่วยธนยศนะซากเขาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ยกลายเป็นศพหรือยังก็ยังไม่รู้อืม ตายตายตายแน่เลยเราไม่น่าพาเพื่อนมาทำร้ายแบบนี้เออให้ตายเถอะให้ตายเถอะให้ตายเถอะไม่ฉันอยากจะกลับไปเอาธนยศกลับมาแล้วว่าแต่เขาอยู่ไหนวะเนี่ย ธนยศโดนแกงของแท้คือแบบ เป็นการทำนายดวงไปแบบเวอร์เวอร์ธนยศโดนแกงโอ๊ยตายตาย
ที่ตายแล้วเนี่ยเรามากันสองคนแล้วป่านนี้ธนยศจะเป็นยังไงบ้างนะ
อุ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็เป็นห่วงเขาแทบแย่เลยนะเอาหายไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ เอา ไปเป็นตายร้ายดีอยู่ที่ไหน
ธนยศนายอยู่ไหนฉันต้องการตามหาธนยศคุณคะคุณเห็นเด็กผู้ชายใส่แว่นตาดำๆหน้าตา
เอา เอา เฮลมีธนยศโดนธรณีสูบตายสูตาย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 โอ้ย โอ้ยเอายังไงกับมันดีมันเอา เอา เอามันอยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ในดิน ธนยศคนติดดิน คนติดดินของแท้เออ โอ้ฉันจะขำหรือฉันจะสงสารมันดีวะเนี่ยฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วธนยศนายรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเอาไม้มางัดนายขึ้น
ไม่ต้องงัดฉันขึ้นแล้วตอนนี้ติดอยู่ในดินฉันเป็นคนดีมาตลอดชีวิตแต่ทำไมพระเจ้าถึงกลั่นแกล้งฉันแบบนี้
เอา เดี๋ยวนะพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาโอ๊ยอัครเดชก็อีกคนเอาไปแล้วกูไม่อยู่ละไม่อยู่ละ
ฉันไม่อยู่แล้วทุกคนเป็นอะไรบ้าง
ก็ไม่รู้ วิธีแก้บั๊กง่ายๆนะครับก็คือก็แค่ move มาแล้วก็แบบเออก็แค่เรียกทุกคนมาอย่างเงี้ย เอ้ย โอ้ยโดนแกงไม่ไหวแล้วธนยศโอเค
โอเคเพื่อนๆเราไปเล่นต่อที่ไหนกันดี
ไม่ต้องเล่นต่อแล้วฉันอยากกลับไปเรียนที่โรงเรียนโอ้ยเอาเอาตัวสูงเกินหัวติดสูงมันเปรตแล้วแล้วหัวก็ติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
โชคดีนะธนยศฉันจะกลับบ้านแล้วไม่เป็นไรฉันไม่เล่นอะไรแล้วล่ะขอให้นายมีความสุขกับเอ้า
โอ้โห โดนธนยศตามสาปแช่งแน่โอเคใครชื่อธนยศนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ขออภัยล่วงหน้า โดนแกล้งนั่งคลิปจริงๆโอ้ยตายตาย อ่ะไปละ พอแค่นี้ดีกว่าถ้าไปต่อผมว่าผมคงแบบกระบังลมทำงานไม่ทันแน่ๆไปแล้วครับสวัสดีครับเย่วู้